เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สืบสวนติดตามจับกุมตัวนายต้นตานนท์บุญเดชอายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ซอยกำนันแม้น สิบสาม แขวงคลองบางพลาน เขตบางบอน กรุงเทพมหานคร โดยข้อกล่าวหาฉ้อโกง สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ที่ร้านบูโกคอฟฟี่เลขที่ ห้าหนึ่งแปด ถนนประดิษฐ์มนุธรรม แขวงนวมินทร์ เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานครจากการสอบปากคำในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การว่าตนเองนั้นไม่มีเจตนาที่จะหลอกขายบัตรคอนเสิร์ตให้แก่กลุ่มลูกค้า ตนเองเพียงแค่ทำหน้าที่ช่วยจัดหาบัตร แต่วันเกิดเหตุบัตรดังกล่าว อ้างว่าตนเองนั้นไม่ได้รับบัตรจากการติดต่อซื้อจากอีกบุคคลหนึ่ง จึงไม่สามารถนำบัตรมาให้ผู้เสียหายได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การ เนื่องจากชุดลาดตระเวนออนไลน์ สืบนครบาล ตรวจสอบพบข้อมูลว่าเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผู้เสียหายรายแรกได้รับแจ้งจากผู้ต้องหาว่ามีการจัดงานแฟนมิทติ้งศิลปินเซียวจ้า ศิลปินชาวจีนในราคาบัตรละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทจำนวน สาม ใบ โดยผู้ต้องหาอ้างว่าสามารถจัดหาบัตรแฟนมิทติ้งให้ได้ ทำให้ผู้เสียหายหลงเชื่อจึงโอนเงินให้ผู้ต้องหาจำนวน หนึ่งแสนเก้าพันเจ็ดร้อย บาท เมื่อถึงกำหนดรับบัตร ผู้ต้องหาอ้างว่างานแฟนมิทติ้งได้ถูกเลื่อนออกไป เมื่อขอคืนเงินก็ได้รับการผัดผ่อนเรื่อยมา ผู้เสียหายจึงลองติดต่อไปยังเพจของผู้จัดงาน แต่เพจผู้จัดงานแจ้งว่าไม่มีการจัดงานดังกล่าวแต่อย่างใด ผู้เสียหายจึงทราบว่าตนเองนั้นถูกหลอก จึงได้มีการแจ้งความร้องทุกข์ และรายที่สองเมื่อประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ติดต่อขอซื้อบัตรคอนเสิร์ตหลอกขายบัตรแฟนมิทติ้ง มาร์ค ต้วน อดีตสมาชิกวง ก็อตเซเว่น ในราคาบัตรละ ห้าพันเก้าร้อย บาท จำนวน สิบห้า ใบ ให้กับผู้ต้องหา แต่เมื่อถึงกำหนดนัด ผู้เสียหายไม่ได้รับบัตร และไม่สามารถติดต่อผู้ต้องหาได้ จึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด จนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลจับกุมตัว นำส่งสน.ห้วยขวางดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
หลอกลวงอย่างนี้ไม่ใช่ครับ